สอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ เมืองไฟฟ้าวิศวกรรมค่ะ วันนี้นะคะเรามากันที่สมุทรสาครนะคะ แล้วก็ต้อนรับทุกท่านเลยที่กำลังรับชมอยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเฟิร์นจะพาทุกท่านเลยมาเยี่ยมชมบรรยากาศค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกับการอบรมของเราเนอะต้องบอกว่าใครที่สนใจนะคะเกี่ยวกับ Fire Pump ค่ะนะคะ แน่นอนวันนี้นะคะ เรามาจัดกันถึงที่นี่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศที่อยู่ภายในงานค่ะนะคะ ต้องบอกว่าเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะ คุณจะได้ร่วมกิจกรรมแบบเยอะแยะมากมาย พี่คนไหนสนใจก็อย่าลืมค่ะ ติดตามรายละเอียดนะคะ ช่องทางแฟนเพจเอาไว้ได้เลยค่ะ จุดแรกนะคะก็จะเป็นการลงทะเบียนแบบนี้นั่นเองค่ะ เชิญได้เลยนะคะ เข้ามาปุ๊บค่ะนะคะ ทุกท่านจะได้ลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะรับในส่วนของข้อมูลค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะทางอาจารย์นะคะ ก็เตรียม standby อยู่ที่ด้านในแล้วด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีมุมถ่ายรูปสวยๆค่ะนะคะ กับเมืองไฟฟ้าวิศวกรรมแบบนี้ด้วยนี่เลยนะคะ เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งด้วยกันค่ะนะคะ ทุกท่านก็สามารถมาร่วมถ่ายภาพตรงด้านนี้ได้แชะปุ๊บนะคะ แบบนี้นั่นเองค่ะนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูส่วนที่เป็นเบรกด้วยแล้วก็บริเวณด้านในค่ะนะคะ ต้องบอกเลยว่านะคะ ใครที่มาที่งานนี้เนี่ยจะได้จบครบแน่นอนค่ะ ได้ความรู้แบบเต็มๆนะคะ ก็เชิญเข้าไปที่ด้านในได้เลยนะ ต้องบอกว่ามีหลากหลายหัวข้อนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์เพจนี้ไว้ได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็อย่าลืมกับการลงทะเบียนด้วยนะคะ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ เกี่ยวกับ Fire Pump นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายนะคะอันนี้บริเวณหน้าห้องของเรานะคะ
ยกเว้นว่าคุณอยากจะอ่านอะไรที่ลึกกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่อง handbook นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอ่านอะไรที่มันเป็นรายละเอียดมากกว่านี้เนี่ยคุณก็จำเป็นจะต้องสมัครที่ต้องมีการเสียค่าสมาชิกเป็นรายเดือนที่เราเรียกเป็น subscription base
นี่เลยแล้วก็ด้านในค่ะนี่ค่ะ แน่นอนนะคะซึ่งตอนนี้ทาง อาจารย์เนี่ยเขาก็นะคะ เกริ่นนำคร่าวๆอยู่นะแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำการเริ่มนะคะ
คือเวลาคุณสมัคร Netflix สมัคร YouTube สมัครอะไรที่ต้องเสียรายเดือนเนี่ยแต่ว่าคุณก็จ่ายทุกเบอร์
รอสักครู่เดียวค่ะเผื่อว่าพี่คนไหนสนใจเนาะอยากที่จะเข้าร่วมกับการสัมมนาค่ะ
นะครับ อันนั้นเรื่องข้อจำกัดด้านภาษาก็เป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องไปพัฒนาเองแต่ว่าตอนนี้ความรู้มันเปิดมากๆแล้ว
ง่ายๆเลยน้องเฟิร์นแนะนำแบบนี้ว่าให้ทุกท่านเนี่ยกดติดตามนะคะแฟนเพจ Facebook ไว้ได้เลยค่ะนะคะ
นะครับเหมือนผมเองเนี่ยทุกๆเดือนเนี่ยผม
เพราะว่าเขาก็จะมีข้อมูลนะคะในเรื่องของรายละเอียดการสมัครต่างๆค่ะ
จ่ายเยอะมากนะครับจ่ายเยอะมาก
ไม่ว่าคุณพี่จะเป็นวิศวะอยู่ที่บริษัทไหนนะคะ
จ่ายทั้ง
ทุกท่าน เลยสามารถเข้าร่วมอบรมสัมมนาฟรีได้ค่ะ
ChatGPT Google Gemini Netflix YouTube
และที่สำคัญเลยนะคะแฟนเพจ Facebook
Facebook
เมืองไฟฟ้าวิศวกรรมของเราเนี่ยก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านด้วยนะคะเอาเป็นว่านะคะสำหรับท่านไหนสนใจเนาะอยากจะเข้ามาดูรายละเอียดนะคะก็
โอ้เพียบอ่ะ เดือนเดือนหนึ่ง แล้วก็ยังมีพวกเว็บไซต์ที่จะเป็นรูปต่างๆพวก Time พวก Envato อะไรเงี้ยนะครับเยอะแยะเลย
เชิญได้เลยอ่ะอันนี้เป็นโต๊ะนะคะสำหรับข้อมูลความรู้นะคะต่างๆมากมายแล้วก็จะมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ
นะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำ เดี๋ยวในช่วงก่อนเราจะเริ่มรอที่เดินทางกันมาเดี๋ยวผมให้นภัสเขาแนะนำ เรื่องการสมัครสมาชิก NSPA ผมไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นประโยชน์กับพวกท่านที่ท่านจะได้เอาไปเรียนรู้เพราะว่าวันนี้
มีเบรกแสนอร่อยมากๆนี่เลยนะคะ เราก็จะมีนี่เลยค่ะนะคะข้อมูลความรู้ต่างๆนะคะเรียกได้ว่าท่านอาจารย์เนี่ยเขาก็นะคะคัดสรรมาให้กับพี่ๆทุกคนแล้วเนาะใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ
ถ้ามีพื้นฐานการอ่านภาษา NSPA มาบ้างเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านมากเลย เดี๋ยวลองเริ่มดูครับ
ลงทะเบียนได้นะคะ อีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะ
หนึ่งเดี๋ยวเราเปลี่ยนหน้าจอให้มาเป็นของ
เริ่มที่ด้านบนเวทีนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ
หน้าจอทางเรานี่แหละ
ฝากไปด้วยเลยค่ะ กับแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ แน่นอนเมืองไฟฟ้าวิศวกรรมค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันได้ที่งานนะคะ